ครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงทรัพย์สิน แล้วก็มาพูดถึงเครื่องขุด Bitcoin ด้วยนะว่าจะอยู่ทรัพย์สินประเภทไหนนะฮะเราก็ไม่ได้พูดถึงทรัพย์สินประเภทแรกก่อนนะครับที่คุณปู่ warren บัฟเฟตนะไม่ชอบ Bitcoin เลยนะครับแต่เขาก็ได้จำแนกทรัพย์สินไว้นะครับประมาณ 5 ประเภทนะฮะก็เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับประเภทแรกนะครับก็คือเงินสดนะครับ เงินสดก็เป็นทรัพย์สินที่ดีนะครับเป็นมีสภาพคล่องสูงนะครับสามารถใช้จ่ายใช้สอยได้ดีนะครับแต่ข้อเสียของเงินสดก็คือไม่ค่อยเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็มีการด้อยค่าทุกปีนะครับด้วยอัตราเงินเฟ้อนะครับที่มีการขึ้นมีการลงตามปกตินะ แต่ว่าลงตลอดนะครับเงินเฟ้อขึ้น <laughs> ไม่ใช่ลงตลอดนะขึ้นตลอดนะครับคือมูลค่าลงตลอดนะครับแต่ว่า อัตราเงินเฟ้อขึ้นตลอดนะ อย่างที่สองนะครับ ก็คือตัวของสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์ที่มันไม่สามารถเอาไป ทำสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะฮะ ในแบบไม่สามารถนำไป คลอดลูกคลอดหลานออกมาได้นะครับเช่นพวกทองคำ Bitcoin Ethereum นะครับแล้วก็แลกเงินนะฮะ อะไรพวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับมันก็สามารถเอาไปเจียระไนอะไรเงี้ยได้เท่านั้นนะไปกลึงขึ้นรูปอะไรเงี้ยนะครับ Bitcoin ก็ใช้แลกเปลี่ยนเท่านั้นนะก็มันไม่สามารถคลอดลูกออกมาเทียร์1เป็น2 2เป็น4ไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นสินทรัพย์ประเภทที่2นะครับ สินทรัพย์ประเภทต่อไปนะครับ ก็เป็นสินทรัพย์ประเภทที่3นะครับก็คือสินทรัพย์ที่สามารถคลอดลูกคลอดหลานออกมาได้นะครับก็คือเป็นการคล้ายๆ farming นะฮะ เช่นสินทรัพย์อะไรนะครับสินทรัพย์ที่ประเภทนี้ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ ผลิตออกมาได้อย่างเช่นต้นไม้นะครับต้นไม้ก็สามารถมีต้นที่2ต้นที่3แตกหน่อออกมาได้นะฮะ อย่างประเภทที่ต่อไปนะครับก็เป็นประเภทอย่างเครื่องขุด Bitcoin นะครับก็จะอยู่ประเภทนี้นะที่3ก็คือสามารถขุด Bitcoin เพิ่มจำนวน Bitcoin แล้วก็ เรื่องต้นไม้กับเครื่องขุด Bitcoin ก็สามารถเพิ่มลดมูลค่าของมันได้ด้วยนะ รวมไปถึงที่คุณปู่เคยลงทุนมาด้วยก็คือเหมืองขุด ทองคำนะครับเหมืองขุดทองคำที่ช่วงที่ผ่านมานะคุณปู่ก็ได้ลงไปด้วยนะครับ มันก็คือ สามารถเอาทองคำขึ้นมาจากพื้นเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็คือเป็นสินทรัพย์ประเภทที่3นะครับก็คือคล้ายๆการ farming ต่างๆการปลูกกัญชานะครับก็เป็นการลงทุนเมล็ดพันธุ์ลงทุนปุ๋ยแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้เรื่อยๆ อย่างเช่นการทำ ปลูกปาล์มน้ำมันทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือสร้างผลผลิตสร้างอะไรไปเรื่อยๆก็อยู่ในทรัพย์ประเภทที่3นะครับ สินทรัพย์ประเภทที่4คืออะไรนะครับสินทรัพย์ประเภทที่4เนี่ย คือสินทรัพย์ที่สามารถนะไม่เพิ่มมูลค่าแต่สามารถนำไป ไปเพิ่มในการเขาเรียกอะไรในการใช้งาน และเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆเช่นที่ดินนะครับสร้างตึกสร้าง คอนโดอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับตกแต่งใหม่สวยงามเพิ่มมูลค่า แล้วก็ให้เช่าได้นะฮะก็เป็นสินทรัพย์ประเภทที่4นะฮะก็คือเป็นสินทรัพย์ที่สามารถนำไปปล่อยเช่าแล้วก็ นำไปปรับปรุงแล้วมันเพิ่มมูลค่าแล้วก็มีการเติบโตที่ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่ มี ผลิตภัณฑ์จากตรงนั้นได้เช่นไปปลูกผักปลูกอะไรปลูก คอนโดอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นสินทรัพย์ประเภทที่4นะครับ สินทรัพย์ประเภทที่5เนี่ยครับก็จะเป็นสินทรัพย์ ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับก็คือเป็นหุ้นนะครับเป็นหุ้นหรือเป็นบริษัทนะครับ ซึ่งหุ้นกับบริษัทพวกนี้มันก็จะมีการ ผลิตผลผลิตภัณฑ์ออกมาได้หลากหลายนะครับ ความน่าลงทุน ของแต่ละสินทรัพย์ก็จะต่างกันไปนะฮะ ในหุ้นในผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะส่งเสริมให้หุ้นบริษัทนั้นเติบโตยิ่งมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นครับบริษัทนั้นก็จะเติบโตแล้วก็สร้างมูลค่าให้มันเพิ่มขึ้นแล้วก็มีปันผลออกมาด้วย นะครับ นั่นก็เป็นสินทรัพย์5ประเภทนะครับที่ผมแบ่งออกมานะฮะในตอนนี้นะแต่ว่าสินทรัพย์ไหนน่าลงทุนสุดนะครับมันก็ไม่สามารถฟันธงได้ 100% นะครับแต่สินทรัพย์ที่ คุณปู่ warren ชอบสุดก็คือหุ้นนะครับเพราะมันสร้างมูลค่าสร้าง ตัวของ Product นะครับเทคโนโลยีได้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ รองลงมาก็คือ4นะครับนี้ก็ตามคะแนนเลยนะครับ4เนี่ยก็คือเป็นสินทรัพย์ที่อสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้เป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมั่นคงมี เขาเรียกอะไรมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับใน ที่ดินตรงนั้นนะครับในห้องตรงนั้นนะครับมีที่เดียวแล้วก็สามารถปรับปรุงปล่อยเช่าสร้างมูลค่า แล้วก็เติบโตนะครับ รองลงมาก็เป็นสินทรัพย์ประเภทเนี่ยครับเหมืองขุด Bitcoin เหมืองขุดทองนะครับ farming การปลูก ผลไม้ผลหมากรากไม้อะไรเงี้ยทำให้มันเติบโตนะครับ แล้วก็ รองสุดมาก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ เป็นคงตัวเช่นทองคำเงินเพชร Bitcoin Ethereum อะไรประมาณนี้นะฮะสินทรัพย์ประเภทที่ ถือแล้วไม่ค่อยเกิดอะไรก็คือเงินสดนะครับแต่ก็ช่วยให้ สภาพคล่องสูงสุดก็คือเงินสดนะครับจริงสภาพคล่องเนี่ยก็เรียงกันไปเหมือนกันนะครับ ก็อย่างเงินสดมันสภาพคล่องสูงสุดนะครับ อย่าง Bitcoin ทองคำก็สามารถเทขายได้ทันทีนะครับ แม้ว่าราคามันจะตกราคามันอะไรจะก็เทขายได้ทันทีนะครับ เหมืองทองเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ถ้าราคาที่เหมาะสมมายังไงก็ขายได้นะ เหมืองทองก็ขายได้ทองคำเครื่องขุดก็ขายได้นะครับ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ คือราคาเหมาะสมมันก็ขายได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะขายได้นะครับบางทีแบบถูกมากๆเลยแต่ซื้อไปเป็นภาระนะครับ คนก็ไม่ซื้อนะครับ ซื้อไปนะครับ มันก็อาจจะกลายเป็น ภาระเราต้องมาเสียค่าภาษีที่ดินเดี๋ยวนี้มีภาษีที่ดินมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็ ญี่ปุ่นยังไม่ซื้อกันเลยนะครับ บ้านนะฮะก็คนซื้อบ้านน้อยมากอะไรประมาณนี้นะครับ สภาพคล่องก็ต่างกันนะฮะหุ้นจริงๆสภาพคล่องก็ถือว่า ดีนะครับ แต่ว่า ตัวของบางทีบางช่วงนะครับ หุ้นเนี่ยมันก็มีหุ้นหลายแบบนะครับ หุ้นที่ เป็นหุ้นแบบสมมติเราไปลงทุนกับเพื่อนอย่างเงี้ยอยู่เฉยเราจะถอนทุนออกมานะถอนหุ้นออกมามันก็ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันมีตลาดอสังหาตลาดหุ้นนะครับ ที่สามารถซื้อขายหุ้น ได้ง่าย อันนั้นก็จริงมันก็เป็นสภาพคล่องได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่เราไปลงทุนกับเพื่อนอะไรเงี้ย เราจะถอนหุ้นทันทีก็ไม่สามารถทำได้ นะก็ประมาณนี้นะครับในสินทรัพย์ 5 ประเภทที่คุณปู่ warren นะครับนำมา เปรียบเทียบใน บางสถานที่ที่เขาไปพูดคุยนะครับ เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เราพยายามจะเอาความรู้ด้านการเงินนะครับ มาเพิ่มเติมให้กับนักขุด Bitcoin ด้วยนะครับ เพื่อจะบริหารพอร์ตตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และได้ ความรู้นะครับ เพื่อ ประกอบการลงทุนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการขาดทุนในอนาคตได้นะครับ เราก็ต้องบริหาร Money Management ให้ดีนะครับ บริหารความโลภนะครับ บริหารความ กลัวนะครับให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยลงปุ๊บขายทันทีนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ดู Money Management ให้ดีนะครับ อาจจะขายเครื่องนึงนะครับ เพื่อรักษาให้คืนทุนเร็วในตอนช่วงขึ้นนะครับ หรืออาจจะขายเครื่องนึงในช่วงตอนลงเพื่อรักษา เงินที่เรารับความเสี่ยงได้ไว้แค่นั้นเองนะฮะวันนี้ก็ลาเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วเราจะมาแนะนำความรู้ด้านการเงินและเงินดิจิตอล ในคลิปหน้าๆนะครับ วันนี้ลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดี